สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็อยู่บริเวณหน้าร้านยำมะม่วงปูม้า ชลบุรีนะครับ ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ ขายดิบขายดี ตลาดนัดศาลารวมใจชนจะขายทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะครับ
ใช่
ยำที่นี่ก็จะเป็นสูตรพริก2แบบ ก็จะเป็นพริกปั่นกับพริกป่นนะครับ วัตถุดิบสดใหม่ แล้วก็รับทุกบัตรนะครับ รับทุกบัตรแต่บัตรไม่ค่อยรับเลยพักนี้ครับ ระบบล่มประจำเพราะว่าคนใช้เยอะเนาะ
วันนี้วันหยุดด้วย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ใช้กันมันเลยครับเพราะว่าเงินเพิ่งเข้า
สั่งได้ค่ะคุณพี่
วันนี้ปูมีไข่ด้วย
ใช่วันนี้ได้กินปูไข่
ช่วงนี้ก็ ยังเปิดอยู่นะครับเพราะว่า ทะเลของชลบุรีเนี่ยเขาจะมีปิดอ่าว
ใช่ค่ะ
เป็นช่วงเดือนอะไรนะครับ
สุก ยังไม่ปิดนะใกล้จะใกล้แล้วหนูไม่แน่ใจใช่
ใกล้แล้วใช่ไหม
แต่
แล้วนี้ถ้าปิดอ่าวเราเอาปูที่ไหนอะ
จะเป็นเรือเล็กอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรือเล็กยังมีของให้อยู่
อ๋อ อ๋อครับเป็นประมงชายฝั่งอะไรประมาณนี้
เพราะตอนนี้ส่วนใช่ค่ะเป็นประมงชาวบ้านเขาจะจับระยะใกล้ ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าพวกที่วิ่งระยะไกลอย่างเงี้ยเขาจะปิดหยุด
อ๋อคือเขาจะมีเขตของเขาอยู่
ใช่ค่ะ ก็เลยของก็เลยไม่ค่อย
โอเค คือร้านนี้ก็ เท่ากับว่ามีของตลอด
ค่ะ ไม่ค่อยค่ะแต่ก็มีค่ะถ้าปิดหมดเลยก็หยุด
ดูนะครับ วัตถุดิบ หอยนางรมเป็นชุดๆก็มีจำหน่ายด้วยชุดเท่าไหร่ครับเนี่ยหอยนางรม100 บาทนี่คือ สอง สองกระปุก
เต็ม
ถ้า3กระปุกแล้วครับ เป็น3กระปุกนี่เท่าไหร่
150 150
150ใช่ไหมอ๋อ
ยำไหมคะยำมะม่วงยำปูม้ายำกุ้งสดยำกั้งค่ะหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงจ้า
อย่างนี้ก็คือ50 บาทเนาะ
ใช่ค่ะ
ยำหอยนางรมกับกั้งนะครับ สองอย่างนี้ก็100 บาท
เลือกได้เลยนะคะคนสวย
กั้งนะครับ ใส่กิ้งเลยนะกั้ง
จ้ากั้งสด
แกะมาเนี่ยมีแต่เนื้อนะครับ เพราะว่ามันแน่นจริง
นางรมกลางต่อ สั่งได้เลยนะคะ
เป็นอีกหนึ่งร้านที่ดีลกับ ลูกค้าได้ดีมากนะครับเพราะว่าที่อื่นจะหาไม่ค่อยได้ที่นี่จะมี เกือบตลอดเนาะต้องใช้คำว่าเกือบตลอด ถ้าไม่มีนี่ก็คือเหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับ ถ้าส่วนมากจะเป็นประมงพื้นบ้านบางทีพายุเข้าอะไรเข้าอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
เรือเขาก็ไม่กล้าออกนะครับ
ถ้าไม่มีส่วนใหญ่แม่ค้าจะหยุดเลย
เพราะว่า ครับเรือเล็กเขาจะงดออกจากฝั่งเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่เอาอะไร สั่งอะไรเอ่ย จากสองถุง
แป๊บเดียวลูกค้ามารุมเต็มหน้าร้านแล้วครับ
เลือกได้นะคะสั่งได้เลยนะ นางรมสองนะจ้านี่จะสองเมนูนะคะ สั่งไว้เลยนะคะรับบัตรคิวด้านข้างจ้า
เดี๋ยวถ้าจังหวัดตรงกันจะไปอัปเดตที่ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีให้ชมนะครับ
เดี๋ยวนะตั๋วเมื่อกี้ ม้าแข่ง
สีสันน้ำยำแซ่บซี้ดแน่นอน
เปลี่ยน
สมชื่อเลย
ลมต่อเนาะ สั่งได้นะคะยำมะม่วงยำปูม้ายำกุ้งสดยำกั้งค่ะหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงค่ะ ต่อด้วยอะไรคะ
เนี่ยบิน ม้าร้อยเผ็ดน้อยม้าแคนเผ็ด
อันนี้ลูกค้าโชคดีส่วนใหญ่จะได้กินปูไข่ <laughs>
ช่วงไหนที่มีไข่ก็ถือว่ากำไรแล้วกันนะ
ค่ะ ต้องลุ้น
คือกำไรคนกิน
ใช่ค่ะ
<coughs> แล้วต้นทุนมันเพิ่มขึ้นเนาะ ใช่ไหม
ของหนูจะเป็นเหมาลำอะค่ะ
อ๋อเหมาลำ
เหมาลำก็คือเราถ้าจังหวะช่วงไหนดีเราก็จะได้ขายเยอะหน่อย
ก็เท่ากับว่าราคาเดียวกัน
ใช่ เป็นบางช่วงพี่ถ้าเขาได้น้อยเขาก็จะไม่คัดส่วนใหญ่เรือชาวบ้าน
อ๋อครับ
แต่ถ้าได้เยอะเขาก็คัดไปขายแยกเพราะจะได้กำไรเยอะกว่า
เขาเรียกปูอวนลอยเนาะ
ใช่ค่ะ
ปูอวนลอยเนี่ยจะมีคุณลักษณะพิเศษคือเขาจะไม่มีโคลนนะครับ
อันนี้ปูม้าร้อยเผ็ดน้อย ยำไปเลยใช่ไหมคะ อ๋อ
ขอชมแบบ เน้นๆหน่อยนะครับ
ลุ้นจัง
นี่ครับปูไข่เยิ้มๆช่วงนี้มาได้เลยเนาะ
มาได้ค่ะช่วงนี้ปูไข่จะเยอะ
ทั้งตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีแล้วก็ตลาด ตลาดนัด ตลาดมืดนั่นแหละครับหรือตลาดนัดศาลารวมใจชน เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชื่อตลาดเขาอีก
คนส่วนใหญ่จะรู้จักในนามตลาดมืด
ใช่ จริงๆสมัย10 กว่าปีก่อนมาเดินบ่อย ช่วงนี้เดินไม่ไหวแล้ว ขัดใจเลยเนาะจะขายของแอปมาดันล่มมันก็อีก
ลูกค้าเดิน
เสียลูกค้าเลยเนาะ
ใช่
แล้วบางคนก็กะมาใช้เต็มที่อ่ะ
แต่บางคนก็ยอมจ่ายค่ะเขาตั้งใจมาซื้อเขาก็ไม่ซีเรียส แต่บางคนก็ สั่งไว้แล้วรอยืนรอก็มีค่ะบางทีไปเดินเล่นก่อนแล้วค่อยกลับมาสแกนแม่ค้าก็สแกนให้
หอยแครงที่นี่ก็ไซส์ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นคัดไซส์เปล่าครับ
คัดไซส์ค่ะ มันจะมี เป็นหอยแครง บ่อค่ะ ตัวมันจะสวย เนื้อจะเต็ม อันนี้น้องเอาเผ็ด สั่งได้นะคะเลือกเลยจ้า ตัวเองเลือกเลยค่ะเอาอะไรคะ ยำมะม่วงยำปูม้ายำกุ้งสดยำกั้งค่ะหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงค่ะ เอายำหมูยอไข่แดง
กะละมังนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
101ค่ะ
100 บาทนะครับสองอย่าง
สองอย่าง
เผ็ดไหมคะ
เอาไม่เผ็ด
แม่ค้ากลัวลูกค้าไม่อิ่มนะครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อนจ้า
คือถ้าไปดิววัตถุดิบกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ คนหาโดยตรงเขาก็จะได้ราคาที่ถูกกว่าตลาดหน่อยเนาะก็เลยขายได้นะครับ คือไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางอะเนาะ
อาศัยเป็นลูกค้าประจำค่ะไม่เอากำไรเยอะค่ะพูดจริงๆถามว่ากำไรเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะเท่ากับเขาขายแพงๆกัน
ไม่เยอะหรอกครับเพราะว่า ผมถ่ายคลิปมาเนี่ย ผมดูแล้วรู้เลย
แต่มีแต่ลูกค้าประจำค่ะส่วนใหญ่เอา ช่วยๆกันทั้งแม่ค้าทั้งลูกค้าลูกค้าก็อยากได้กินของอร่อยถูกหน่อย แม่ค้าก็อยากขาย
อันนี้มันเปิดเน็ตแล้วไม่ใช่หรอ
เปิดแล้วจ้า ไม่มีใครใส่ข้าวโพดนะคะ
ไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้กรุณาเชื่อมอินเทอร์เน็ต แล้วอันอื่นทำไมมันใช้ได้หรอ
ได้ค่ะตัวเองรับตั๋วไปหรือยังคะยังค่ะ คู่นะ สั่งอะไรไว้เอ่ยน้องสั่งอะไรไว้มัน
ให้ดูลูกค้าส่วนหนึ่ง ลูกค้าไป
ไม่เผ็ดค่ะจ้าคนสวยเลือกเลยนะ
หลายชุดแล้วครับ ร้านนี้ เรียกได้ว่าลูกค้าแน่นๆจริงๆ
หมูยอไข่แดงนี่ยำไปเลยนะพี่ยำให้เลย จ้าใช้สิทธิ์เปิดสิทธิ์ก่อนนะคะ
ต้องเรียกได้ว่าแซ่บสดใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ
ตอนนี้สแกนยังไม่ติดเนาะ
ถุงเงินเนี่ยแหละ
เพราะว่าของที่ได้มาเนี่ยจะขายกัน แทบวันต่อวันเลยเนาะ
ใช่ค่ะวันต่อวัน
ของน้องเท่าไหร่50 100
สองอย่างจ้า
ว่า นางลมกับแมงดาอย่างละถุงเผ็ดไหมจ๊ะ ยำเลยหรือแยก แยกมะม่วงไหม
นี่เลยครับ
หรือว่ายำไปเลย
ฝากกันไว้นะครับกับ แซ่บซี้ดยำมะม่วงปูม้าชลบุรี
มีหอยนางรมแล้วก็ไข่แมงดา
อังคารศุกร์ขายกันอยู่ที่ตลาดมืดหรือตลาดนัดศาลารวมใจชน วันธรรมดาจะขายกันอยู่ที่ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีหยุดทุกวันอะไรครับ
หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
หยุดทุกวันจันทร์นะครับตอนนี้มีวันหยุดที่แน่นอนแล้วเนาะ
ก็ถ้ามียำสัญจรก็ติดตามทางเพจได้เลยค่ะ
ครับก็ไปกดติดตามเพจกันไว้ จะได้รู้ความเคลื่อนไหวว่าแม่ค้าไปขายที่ไหนนะครับ คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ ขอยำไข่แมงดาต่อแล้วครับ มันก็ แถมครับแถม
แถมคลิปเลยจ้ะ
โอ้ยไข่แน่นจริงๆ อันนี้เขาเรียกแมงดาอะไรครับเนี่ย
แมงดาจานค่ะ
แมงดาจานใช่ไหม
แต่มันจะเป็นไซส์จัมโบ้
ก็คือแมงดาที่เขากินกันต้องเป็นแมงดาจานเท่านั้นเนาะ
เขาจะมี ใช่ค่ะ
แมงดาถ้วยก็กินได้แต่ต้องทำเป็น ทีแรกผมก็เข้าใจว่าเรียกแมงดาถ้วยเพราะว่ามันเหมือนถ้วยเลยแต่ที่ไหนได้เขาเรียกแมงดาจาน
ดูที่หางค่ะทานได้ไม่ได้หางกลมทานไม่ได้
อ๋อ ครับ
ต้องคนทำ
อ๋อดูที่หาง
เหลี่ยมทานได้
หางต้องเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้
ใช่ค่ะ ก็ ต้องคนทำอะค่ะเขาทำเป็นเขาจะมีเส้นอยู่ตรงกลาง
ครับ
เขาเรียกเส้นเมา <laughs> หรือเปล่า
คือทำไม่เป็นอย่าเสี่ยงเลยนะครับ
คือทานดีกว่า
โอ้โห ถึงตายเลยนะครับ ถ้าอยากเมาไปกินแอลกอฮอล์เอาแล้วกัน
กินกับเบียร์จ้ะ
ถ้ากินไข่แมงดาแล้วเมานี่ถึงชีวิตเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ